ผมโจณัฐเดชนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำในการใช้เครื่องวัดความดันนะครับ ซึ่งหลายคนที่มีการสั่งออเดอร์กับทาง GelPlus แล้วก็จะมีตัวนี้ฟรีให้ ซึ่งวิธีการใช้ไม่ยากนะครับ นี่ผม unbox หรือแกะออกมาแล้วนะครับแบรนด์ที่เราได้แล้วก็ร่วมกับทาง GelPlus ก็คือแบรนด์ Jumper นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพตัวหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องนี้สามารถที่จะบันทึกค่าพื้นฐานของบุคคลแต่ละบุคคลในบ้านด้วยได้นะครับ ค่าที่เราจะมีการวัดหลักๆจะมีอยู่ 3 ค่าด้วยกันคือ systolic กับ diastolic นะครับ ค่าความดันตัวบนกับค่าความดันตัวล่าง แล้วก็ pulse หรือการอัตราการเต้นของหัวใจหรือการเต้นของชีพจรนั่นเอง วิธีการต่อนะครับ ต่อที่ง่ายๆเลยนะครับปึ๊บ เสียบเข้าไปตึ้งจบแล้ว ครับ วิธีการวัดนะครับก็คือแน่นอนว่าควรจะเป็นมือ ข้างซ้ายก็จะดีเนาะเพราะว่ามัน ระดับเดียวหัวใจนะครับ แล้วก็วิธีการก็คือจะต้องให้ ถ้าเป็นไปได้ก็คือควรจะไม่มีเสื้อผ้าของเรานะครับ แล้วรัดขึ้นมาให้เหนือข้อศอกประมาณสักเซน2เซนนะครับ ให้รัด พอดีโอเค เครื่องก็จะมีหลายปุ่มแต่ว่าให้ง่ายๆ คือกดปุ่มตรงกลางเลยนะครับ เวลาวัดควรจะเอาข้อศอกวางบนโต๊ะไปแกว่งลงอย่างนี้ไม่แกว่งลงอย่างนี้นะครับ ก็ควรจะให้อยู่บนโต๊ะเพื่อให้มีความคงที่ของระดับความดัน เพราะว่า ค่าความดันก็จะได้เสถียรที่สุด แล้วก็กดตึ๊บ ให้ความดันค่าความดันมาแล้วนะครับ ของผมตอนนี้ก็คือความดันตัวบน systolic นะครับ 132 diastolic หรือค่าความดันตัวล่างก็คือ 85 pulse หรือ heart rate อยู่ที่ 67 นะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ ค่าปกติของตัวความดันตัวบนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 120 บวกลบ 20 ก็คือสามารถที่จะต่ำลงมาไม่ต่ำกว่า 100 แล้วก็ไม่ควรเกิน 140 จำง่ายๆนะครับ ถ้าอยู่ที่ 120 ก็ถือว่าเป็นคนสุขภาพค่อนข้างดีนะครับ ถ้าความดันเกิน มาหน่อยหนึ่งเช่น 130 ก็ยังไม่อันตรายนะครับ แต่ถ้าเกิน 140 ถือว่าเป็นเกณฑ์เริ่มมีภาวะความดันสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า 100 ก็คือเป็นความดันต่ำนั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวค่าตัวบนเนี่ยเป็นตัวเลขของความดันตัวบนเนี่ยคือค่ามาตรฐานคือบวกลบ 20 จาก 120 นะครับ ตัวล่างนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 80 เมื่อกี้ผม 87 ก็ถือว่าปกติครับความดันตัวล่างก็ประมาณบวกลบ 10 แล้วกัน ถ้าความดันตัวล่างเนี่ยเกิน 90 เช่น 97 98 หรือหลักร้อยก็ถือว่าความดันตัวล่างสูงนะครับ แล้วก็ตัวของไม่ควรต่ำกว่า 70 แล้วกัน ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นก็อาจจะเป็นลมหน้ามืดได้นะครับ ความดัน เราควรจะวัดตอนไหนดีนะครับ แนะนำว่าวัดตอนไหนก็ได้ แต่ควรจะเป็นเวลาเดิมๆ ถ้าเราวัดตอนเช้าเราก็ควรจะวัดตอนเช้าจนเวลาเดิมๆครับ เพราะว่าถ้าเราวัด ตอนเช้าเทียบกับตอนเย็นเนี่ยแน่นอนว่าความดันจะแตกต่างกัน เนื่องจากว่าอุณหภูมิเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของactivity กิจกรรมในแต่ละวันเนาะดังนั้นเราควรจะวัดในช่วงของเวลาเดิมเช่น ถ้าตื่นเช้ามาวัดก็ทุกวันก็ให้ ตื่นเช้าวัดวัดวัดแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ควรจะนิ่งเงียบแล้วก็ไม่พูดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเรียกว่า ถ้าเราวัดได้ประจำเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสุขภาพเราเป็นแนวโน้มยังไงก็ไม่มีเรียกว่ามันไม่มีต้นทุนมากนะครับ เพราะว่าใช้แค่ถ่าน4ก้อนก็วัดได้ตลอด ก็ยังไงก็ถ้ามีไว้ก็จะดี เพราะว่าถ้าความดันเราสูงเนี่ยมีความเสี่ยงอะไรบ้าง 1เสี่ยงเรื่องความดันสูงก่อเกิดโรคหัวใจนะครับขอให้เกิดโรคไตได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ความดันอยู่ในเกณฑ์ปกติ เราก็จะได้ ไม่ต้องกลัวนะฮะที่จะเป็นโรคความเสื่อมเหล่านี้ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเรา ตรวจอยู่บ่อยๆนะครับ เราก็ไม่จำเป็นเราก็จะไม่มีภาวะเรื่องของ หน้ามืดเป็นลม หรือภาวะความดันสูงจนเส้นเลือดสมองแตกอะไรแบบนี้ได้นะครับยังไงก็ลองมีไว้แล้วก็ลองวัดนะครับได้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้คงมีเท่านี้ครับยังไงเดี๋ยวมีอะไรดีๆเกี่ยวกับเครื่องมือทางการแพทย์เดี๋ยวคงมาแนะนำกันครับผม